Cherry, cherry, boom, boom.
วันนี้ผมแมนธนรัตน์กิตยาการครับ พาคุณมาในบรรยากาศที่แสนหวาน น่ารักจริงๆครับ กับทัวร์อิ่มท้อง แล้ววันนี้มันพาคุณมาที่ลามไลท์เอเวนิวเพื่อที่จะมาที่ร้าน Theerarat House เบเกอรี่แอนด์รีสอร์ทและอยู่กับคุณธีรารัตน์ชิดมานกุลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องบี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เราคุ้นเคยกันดีเพราะว่าแม่นำมาสืบเสาะหาเจอว่าเอ้ยร้านนี้อาหารอร่อย
ค่ะ
และที่อร่อยเด็ดกว่านั้นเดี๋ยวต้องรอตอนหลังนะครับ
ค่ะ
ต้องถามก่อนที่มาที่ไปของบี้เนี่ย
ค่ะ
มาทำร้านนี้ได้ไง ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่
ก่อนหน้านี้นี่บี้เป็นพนักงานธนาคารค่ะ ทำงานประจำแล้วรู้สึกเบื่อเบื่อกับการประจำที่ทำอยู่
แล้วทำไมถึงมาผันตัวเป็นร้านอาหาร ร้านเบเกอรี่ได้
คือตัวเองเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่ชอบที่จะให้บริการคนอื่น
ครับ
ชอบที่จะทำขนมชอบที่จะทำอาหารก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเลือกทำอาชีพธุรกิจที่เรารักเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าการที่เราไปทำอะไรที่เราไม่ถนัด
ครับ อืม ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิด 10 โมงจนถึงทุ่มครึ่งนะคะในวันอังคารพุธแต่พฤหัสกับศุกร์เนี่ยจะปิด 3 ทุ่มเพราะว่าที่นี่จะมีตลาดปล่อยของ
อืม อ๋อ ที่ลามไลท์เอเวนิวตรงนี้นี่เองนะครับคงต้องถามว่าเราอยู่ที่ลามไลท์เอเวนิว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข้ามาที่นี่จะเข้ามายังไง
คือทุกคนจะรู้จักโซฟาผับใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะพอเข้ามาพอถึงซอยโซฟาผับเนี่ยก็ให้เลี้ยวเข้ามาเลยในซอยโซฟาผับร้านจะอยู่เยื้องๆกับร้านไอศครีมเอเต้ร้านจะอยู่ขวามือร้านของบินจะเป็นร้านสีชมพูคือเด็กๆเขาจะเรียกกันว่าร้านสีชมพู
อืม แล้วตอนแรกเราก็นึกว่าขายตุ๊กตาร้านนี้ ไม่คิดว่าร้านอาหาร
ค่ะ
ตุ๊กตาเยอะมา
ใช่พอดีว่าตุ๊กตาเนี่ยมาจากลูกค้าที่มาทานนะคะเราก็เหมือนกับว่าคิดว่าเนี่ยเราหาของแต่งร้านพอดีแล้วเผอิญว่าลูกค้าที่มาทานอาหารเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านตุ๊กตาก็เลยบอกว่าสนใจที่เอามาฝากขายที่ร้านไหมถ้าสนใจเนี่ยเอามาฝากได้เลยคือเราไม่ได้จะเอาเปอร์เซ็นต์เรื่องอะไรเลยแต่หาของแต่งร้านอยู่
ก อ่า อื ม อืม อ๋อ เขาเรียกว่าเป็น multifunction
ใช่
เลือกเองไหมครับ อุปกรณ์
เลือกเองค่ะเลือกเองหมดเลย
ถ้วยจาน โต๊ะ
คือพูดได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยคือเงินอย่างเดียวที่พ่อแม่ลงทุนให้แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคือตัวเราเป็นคนจัดการหมด
แต่เงินตัวเองเนี่ยเอาไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน คราวนี้มาถึงเรื่องเครื่องดื่ม อันนี้คือเครื่องดื่มที่ทุกครั้งที่มันมาที่ Theerarat House มันจะต้องสั่ง
ค่ะ
นี่คือ
สตรอเบอรี่อิตาเลียนโซดาค่ะ มันเป็นน้ำรสชาติเปรี้ยวๆซ่า
ใช่
The mist across the window hides the lights.
หอมสตรอเบอรี่มากๆ
ๆค่ะ
เปรี้ยวจี๊ดจี๊ดแล้วมันซ่าด้วย แต่บางคนชอบหนักกว่านั้น
ใช่ค่ะ
หนักขึ้นมากว่านั้นนี่จะคืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นโกโก้ค่ะ
วิปนี่ถือว่าเป็นเครื่องยิงวิปเลย
ไม่ค่ะเป็นวิปที่เราตีขึ้นมาเอง
ตีขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ร้านมี
เบเกอรี่
เบเกอรี่ด้วยเราตีด้วยเครื่องตี อุปกรณ์ทำขนม
วิปที่นี่อร่อยมากๆจริงๆเลยคือเด็กนักเรียนที่ชอบเข้ามากินที่เนี่ยพอเห็นวิปครีมแล้วจะมีความรู้สึกว่า
ใช่ เด็กๆจะชอบทานวิปปิ้ง
มันใช่อะ
Get into a car and drive.
ข่าวมาว่าไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตโกโก้ร้านนี้หายากแทบพลิกแผ่นดิน
อ๋อใช่ค่ะ ตัวแต่ตัวน้ำเนี่ยซื้อได้ที่ภูเก็ต
<laughs> ทั่วไป
แต่ถ้าเกิดเป็นของที่เป็นเขาเรียกว่าเครื่องที่ประกอบวัตถุดิบของเบเกอรี่อะค่ะเราจะต้องสั่งที่กรุงเทพโดยเฉพาะเพราะว่าคือที่ภูเก็ตยังไม่มีขาย
โกโก้อร่อยมากเหมือนกันเข้มข้น
ค่ะวัตถุดิบที่ใช้ในร้านเนี่ยเบี้ยพยายามใช้หลายๆยี่ห้อมาผสมกันคือไม่ได้ใช้อะไรที่มันเป็นแค่ยี่ห้อเดียวคือ
คือเอารสชาติที่มันใช่ว่างั้น
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็เลยออกมาเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะ
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าชอบแบบไหนที่ร้านก็จะมีอาหารแบบนั้นคือเริ่มจากความชอบของตัวเองก่อน
เรามาเริ่มทานอาหารกันเลยดีไหมฮะ
ได้ค่ะ
อาหารจานแรกที่อยากแนะนำมาเลย
เอาข้าวผัดน้ำพริกปลาทูก่อนก็ได้ค่ะ
ข้าวผัดน้ำพริกปลาทู นั่งดูคนอื่นเขากินนานแล้ว โต๊ะอื่นๆเขากินกันไปตอนนี้ได้เวลาโต๊ะเรากินแล้วฮะอันนี้คือข้าวผัดน้ำพริกปลาทู
ค่ะ ค่ะ
นี่คือข้าวที่มันสั่งบ่อยมากเพราะมันมีความรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ คือเราเป็นคนไทยอ่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำพริกปลาทูกับคนไทยมันคู่กันแล้วโปรดมากเลยคือนอกจากจะมีเนื้อปลาทูอยู่ในข้าวแล้วเนี่ย ยังมีปลาทูทอดกรอบๆอยู่ข้างนอกด้วย
ใช่
แล้วก็ยังมีนี่คือ
มะเขือชุบไข่ทอดค่ะ
ของโปรดเลยทีเดียวแล้วน้ำพริกที่นี่รสเด็ดมากๆนะครับเดี๋ยวจะกินให้ดู
Sin saber, ay, sin saber. Oh, it's in the stars que tú y yo podemos regresar.
คือยิ่งกินเลยยิ่งหอม
ค่ะ
แล้วปลาทูเนื้อกรอบมาก
ปลาทูนี่ทอดตั้งใจให้กินได้ทั้งกระดูกมันเลยก้างมันเลยอะค่ะ
ใช่ จริงๆก็ไม่เกรงใจเนี่ย กินได้หมดเลย จานต่อไปแนะนำอะไรดีครับ
เอาเป็นยำดีไหมคะ
ใช่
อันเนี้ยเป็นยำมะเขือเผา
อะไรถึงมียำมะเขือเผา
คือพี่เขาทำอร่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าอันไหนที่เขาทำอร่อยอะแล้วเราก็ชอบทานมันเหมาะกับคนที่เวลาเข้ามาทานแล้วเขาต้องการรักษาสุขภาพลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเขาก็จะเลยเลือกสั่ง
เอามาสัก 10 จานได้ไหมฮะ
ทาน
ลองชิมดู
ค่ะ
มันก็จะบอกว่าอันนี้อร่อยมากจริงๆมะเขือเผาอู้ยแล้วแบบว่ามีซีฟู้ดด้วยเนาะ กลมกล่อมมากๆฮะ คือถ้าใครชอบกินมะเขือเผาเนี่ยนะ มาร้านนี้เราต้องสั่งจริงๆเพราะว่า มันกลมกล่อมแล้วมันอร่อยมากๆนี่
อันต่อไปเนี่ยเป็นข้าวผัดน้ำพริกอ่องค่ะ
ใช่
คือ
มายังไงไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
เม นูเนี้ยคิดว่าแปลกเพราะว่าอันนี้ก็มาจากความสามารถของแม่ครัวก็คือแม่ครัวเขาเคยทำน้ำพริกอ่องแล้วก็สมัยที่เรายังทำงานธนาคารนะคะเขาก็ทำน้ำพริกอ่องเนี่ยให้เราไปแจกเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่แบงก์เขาก็บอกว่า น้ำพริกอ่องพี่เขาอร่อยมากบี้ก็เลยว่าคิดว่าในภูเก็ตเนี่ยมันไม่มีข้าวผัดชนิดนี้เราก็เลยลองทำขึ้นมาดู
ใช่ ใช่
ค่ะเพื่อที่จะให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับอาหารจานเดียว
อ่ะมีคนสั่งเยอะไหมฮะ
ก็มีค่ะมีคนสั่งพอสมควรแต่มันจะสู้น้ำพริกปลาทูไม่ได้เพราะว่าคนใต้ยังไงก็ชอบน้ำพริกกะปิมากกว่า
นะ ใช่ใช่ใช่
Our love alive. But baby, it ain't over till it's over.
ก็ได้อารมณ์นะฮะ
มันจะเบากว่า
มันเบากว่ามันเบากว่าแต่มันก็หอมอยู่
ปลาทู ใช่ค่ะ มันก็จะมีเป็นไข่เค็มแล้วก็แคบหมูให้ทานคู่กัน
ทานไข่เค็มแล้วก็แคบหมู
ค่ะแคบหมูก็ต้องซื้อ ใหม่ๆตลอดอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิด คือถ้าเกิดทิ้งไว้สักวันสองวันอะไรเงี้ย
มันจะหืน
มันจะหืนค่ะก็ต้อง ซื้อพยายามซื้อทุกวัน
ก็ต้องกินเองบ้างงั้น
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรืออะไรก็ตามถ้าเกิดมันข้ามวันเนี่ยต้องกินเองหมดเลย เพราะเราจะไม่เอามาขายที่ร้านแล้ว
<laughs> อืม หมดหรือยังห้าอาหาร
ยังค่ะยังมีอีก
ยังนะ
ค่ะยังมีอีกค่ะ
นั้นเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูกันนะว่ามีอะไรให้กินอีก
ได้ค่ะ ค่ะ
Baby, it ain't over till it's over.